ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันคล้ายกับความสุขของเขาที่ได้เห็นทั้งชางไห่หมิงเยี่ยและห่าวหยุนลิ่วลี่สวมรองเท้าที่เขาหลอมขึ้นมาเอง มันรู้สึกอบอุ่นอยู่ภายในหัวใจ เขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นนิรันดร์ ชิงสุยมองไปที่เกราะปราการศึกวงแหวนทองคำที่เสร็จสมบูรณ์ผิวของชุดเกราะนี้พิมพ์ลายของอสรพิษวงแหวนทองคำภายในทำมาจากจิตแก่นแท้เหล็กกล้าชิงสุยตัดสินใจเรียกมันว่าเกราะปราการศึกวงแหวนทองคำ เขามองไปบนท้องฟ้าชิงสุยไม่ได้คาดคิดว่าชุดเกราะปราการศึกชุดหนึ่งจะทำให้เขาเสียเวลาเกือบทั้งหมดของช่วงบ่ายไปเพื่อให้มันเสร็จสมบูรณ์แต่เขาก็พอใจกับมันตอนนี้ทุกอย่างดูสงบมาก แต่ชิงสุยรู้ว่านี่เป็นความสงบก่อนเกิดพายุใหญ่ เมื่อถึงวันนั้นมันจะเป็นดั่งวันที่มีลมกันโชกแรงและฝนที่ตกหนักเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ชิงสุยใส่ชุดเกราะประการศึกวงแหวนทองคำไว้เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มโอกาสในการรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ตอนนี้เขามีชุดเกราะประการศึกและรองเท้าที่พร้อมแล้ว ตลอดช่วงเวลาอื่นที่นอกเหนือจากการฝึกซ้อมชิงสุยยังได้วางแผนที่จะทำหมวกเกราะเข็มขัดกำไลและสร้อยคอชิงสุยจะไม่ละทิ้งโอกาสในการเพิ่มพลังของเขาแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ท้องฟ้าเริ่มมืดลงและชิงสุยวางแผนที่จะออกจากร้านช่างตีเหล็กและมุ่งหน้ากลับไปที่คฤหาสน์ชางไห่หลังจากเรื่องราวทั้งหมดเขาได้กล่าวกับชางไห่และคนอื่นๆว่าเขาจะย้ายกลับไปอย่างไรก็ตามในขณะนั้น ชิงสุยรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่สั่นคลอนอย่างไม่อาจอธิบายได้ มันเป็นความรู้สึกที่ผมชี้ตั้งและชิงสุยรีบเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะทันทีเพื่อสังเกตสถานการณ์ภายนอกจากข้างใน เพียงชั่วลมหายใจลมหายใจหลังจากที่ชิงสุยได้เข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะก็ปรากฏบุคคลผู้หนึ่งอยู่ไม่ไกลจากชิงสุย ชิงสุยเห็นได้ชัดว่าเป็นชายวัยกลางคนที่ดูสง่างามสวมชุดคลุมสีม่วงลายพระจันทร์เพื่อให้ความสำคัญกับกลิ่นอายอันสง่าราศีของเขา ดวงตาของเขาสดใสและมีความรู้สึกของคนที่เคยผ่านชีวิตมามาก จมูกและริมฝีปากของเขาดูย่อหยิ่งให้ความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนแปลกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายที่มีกลิ่นไอบางอย่างปกคลุมท่ามกลางความสง่างามของเขา ข้าเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ที่นี่ ทำไมถึงไม่มีอะไรเลยที่นี่ ชายวัยกลางคนที่ดูสง่างามและหล่อเหลาพึมพำกับตัวเอง ชิงสุยมองไปที่ชายคนนี้ซึ่งอาจจะเป็นคู่ต่อสู้กับชางไห่แม้ว่าเขาจะยังคงเป็นรองชางไห่อยู่สักหน่อย ในขณะนี้เขาไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใคร ชิงสุยรู้สึกว่าเขาเป็นคนจากนิกายเทพกระบี่ ชิงสุยรู้ว่าชายคนนี้กำลังมองหาเขา ต้องขอบคุณความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขา ตอนนี้ชิงสุยยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าชายคนนี้มาจากนิกายเทพกระบี่และเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้อาวุโสเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถโจมตีด้านนอกจากภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะได้ ถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะทำให้ชายวัยกลางคนต้องรู้สึกตื่นตระหนก ชายวัยกลางคนปิดดวงตาที่สว่างไสวขนาดใหญ่ทั้งสองข้างลงเพื่อรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวในบริเวณโดยรอบ ในทางกลับกันชิงสุยพยายามยับยั้งตัวเองในดินแดนหยกยุพราชอมตะและควบคุมไม่ให้เขาโจมตีใส่ชายวัยกลางคน แม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาก็ควรจะสามารถหนีไปได้อย่างปลอดภัยในดินแดนหยกยุพราชอมตะ อย่างไรก็ตามชิงสุยยังคงรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ แม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่เขาก็ยังยับยั้งแรงกระตุ้นให้เกิดการลอบโจมตี ชิงสุยยับยั้งตัวเองเพื่อไม่ให้เตือนศัตรูล่วงหน้าถึงภัยอันตรายอื่นๆ ถ้าเขาสามารถเข้าสู่รอบระดับที่ เก้าสิบ ของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลชิงสุยจะรีบออกไปโดยไม่ลังเลเลย เขาจะสามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคู่ต่อสู้ของเขาได้หากเขาทำการลอบโจมตี ข้าสงสัยว่าบรรพบุรุษอาวุโสไปที่คฤหาสน์ชางไห่หรือยัง ชายคนนั้นพูดเบาๆขณะที่เขาขบคิด สายตาของชิงสุยเปลี่ยนไปเป็นสีแดงก่ำ เขากำหมัดอย่างแน่นหนาขณะที่เส้นเลือดบางๆเผยออกมาบนฝ่ามือของเขา เขาพยายามอย่างหนักเพื่อจะควบคุมตัวเอง เขาสวมเกราะปราการศึกวงแหวนทองคำ รองเท้าเหล็กกล้าเหมัน และเรียกวิหกเพลิงมาอยู่ข้างกาย เขาเตรียมตัวที่จะพุ่งออกไปในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ชิงสุยมีแรงกระตุ้นให้รีบออกไปในทันที แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องคว้าโอกาสที่สุดที่สุดในการต่อสู้กับชายวัยกลางคนผู้นี้ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเขาได้ยินชายวัยกลางคนถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ หลังจากพูดแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งผ่านประตูหลังไปในทันที มันคิดว่าข้าโง่อย่างนั้นหรือ ชิงสุยเดาทอออกมาด้วยความเหยียดหยาม เขายังสงสัยว่าชายคนนี้กำลังพยายามจะหลอกหลอนเขาอยู่หรือไม่ แต่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันดีกว่าที่จะไม่เชื่อ หลังจากช่วงเวลาสั้นๆชิงสุยจึงออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะและรีบไปยังคฤหาสน์ชางไห่โดยไม่คำนึงว่าชายวัยกลางคนจะพูดหลอกเล่อให้เขาออกมา จิตใจของเขาจะไม่สงบจนกว่าเขาจะเห็นว่าครอบครัวของชางไห่ปลอดภัยด้วยตาตัวเอง เมื่อ ชิงสุยมาถึงคฤหาสน์ชางไห่เขาสังเกตเห็นว่าไม่มีความผิดปกติใดๆตอนนั้นมืดแล้วเขาจึงเดินเข้ามาอย่างเงียบๆและในที่สุดเขาก็รู้สึกสบายใจเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยลอยออกมาเมื่อชิงสุยเดินเข้าไปในห้อง เขาสังเกตเห็นว่าพวกเขาอยู่ห่างไปเพียงเล็กน้อยและเขาก็ยิ้มอย่างเขินอายชิงสุยเกิดขึ้นกับมือของเจ้า ห่าวหยุนลิ่วลี่สังเกตเห็นว่ามีเลือดไหลอยู่บนมือของชิงสุยและเธอรีบวิ่งไปคว้ามือของเขาอย่างรู้สึกไม่ชอบใจชิงสุยเกิดอะไรขึ้นชางไห่สังเกตเห็นด้วยว่าบางสิ่งถูกปิดอยู่ เขาเดินไปทางด้านชิงสุยและถามเบาๆอะไรทำให้เจ้าต้องข่วนมือทั้งสองข้างเช่นนี้ชางไห่ถามอย่างงุนงงมันเป็นเพราะข้าได้ยินมาว่าบรรพบุรุษอาวุโสแห่งนิกายเทพกระบี่ได้เดินทางมาที่นี่แล้ว ชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นตามที่เขาพูด หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มให้ห่าวหยุนลิ่วลี่เพื่อแสดงว่าเขาสบายดีในขณะที่เขาค่อยๆดึงมือกลับชางไห่หมิงเยี่ยและแม่ของเธอก็เดินเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วและมองเขาด้วยความห่วงใย มันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้สัมผัสถึงความห่วงใยที่เขามีให้ หลังจากเรื่องทั้งหมดชิงสุยได้รีบกลับมาด้วยความตื่นตกใจโดยไม่กลัวความตาย เมื่อได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวชางไห่ ชิงสุยมาตรงนี้ข้าจะทำความสะอาดแผลและทายาให้เจ้าแม่ของชางไห่หมิงเยี่ยยิ้มและพูดชิงสุยยิ้มให้เธอและไปล้างเลือดจากมือของเขานับตั้งแต่ที่เขาเริ่มต้นการฝึกฝนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล การฟื้นตัวของชิงสุยก็น่าทึ่งขึ้นเป็นอย่างมากแผลเป็นจึงไม่จำเป็นต้องใช้ยาใดๆมากินอาหารเย็นกันก่อนพวกเราจะคุยกันในภายหลังชางไห่ยิ้มและพูดเมื่อเขาเห็นว่าชางไห่หมิงเยี่ยต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง มันเงียบมากในช่วงมื้ออาหารและมันก็เหมือนกับว่าไม่มีใครอยากกินมากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชางไห่หมิงเยี่ยและห่าวหยุนลิ่วลี่เนื่องจากพวกเธอทั้งสองกินไปเพียงเล็กน้อย ชิงสุยกังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นท่านพ่อพูดออกมาเร็วๆเถอะถ้าไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่สามารถนอนหลับลงได้หลังจากที่พวกเขากินอาหารแล้วชางไห่หมิงเยี่ยก็นั่งลงข้างๆชิงสุยและพูด ไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนสำหรับครึ่งเดือนนี้พวกเราจะต้องตื่นตัวมากขึ้นและรอโอกาสที่จะเกิดขึ้นเมื่อมันมาถึงเจ้าต้องฟังการตัดสินใจของข้าชางไห่ยิ้มและพูด แผนของท่านอาวุโสจะช่วยถ่วงเวลาให้พวกเราหลบหนีออกไปชิงสุยเงยศีรษะของเขาขณะมองดูชางไห่ด้วยดวงตาที่ร้อนรนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและความกล้าหาญดวงตาของเขาส่องสว่างดั่งดวงดาวข้าจะไม่ไปไหน แม้ว่าข้าจะต้องตายชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวหัวชนฝาชิงสุยถูดมูกของเขาเขารู้ว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นและในขณะนี้เขายังไม่มีแผนการที่จะหลบหนีออกไปเฮ้อ ชายแก่ตาบอดได้บรรลุระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่เจ็ดในขณะที่ข้าอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่หกเท่านั้นคงจะต้องใช้อย่างน้อยหนึ่งร้อยกระบวนท่าในการสังหารข้า ชางไห่ถอนหายใจและกล่าวออกมาชิงสุยได้วิเคราะห์คำพูดของชางไห่อย่างรวดเร็วชางไห่สามารถสกัดการเคลื่อนไหวได้เป็นร้อยร้อยครั้งถ้าเพียงแต่เขาสามารถเพิ่มความเร็วให้กับชางไห่ได้อีกสิบส่วนการป้องกันสิบ ส่วนโดยไม่สนใจความแข็งแกร่งและถ้ามีเทคนิคของเขาช่วยอีกแรงก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการสู้รบอะไรที่ทำให้ชิงสุยคิดว่าชายแก่ตาบอดจะบรรลุระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่เจ็ด และระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่เจ็ดก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลย ท่านผู้อาวุโสพวกเราไม่มีโอกาสชนะสักนิดเลยหรือ ชิงสุยถามแบบไม่คาดความหวังมากนัก เขาไม่เชื่อในปาฏิหาริย์แต่เขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำได้ด้วยความพยายาม มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีสักทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายที่มันยากเกินไปที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ได้ ชางไห่ถอนหายใจและพูด ท่านผู้อาวุโสในสถานการณ์เช่นนี้ท่านก็ควรจะพูดมันออกมา ถ้ามีโอกาสไม่ได้หมายความว่าชีวิตของทุกคนจะปลอดภัยหรือ ชิงสุยปฏิเสธที่จะยอมแพ้ในทุกโอกาส เมื่อสามสิบปีที่แล้วข้าได้ทำให้ตาของเขาบอดไปข้างหนึ่ง ถ้าตาอีกข้างของเขาบอดมันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับพวกเราที่จะเอาชีวิตรอด คำพูดของชางไห่ทำให้ชิงสุยมีความหวัง เมื่อเขาพบทิศทางใดๆเขาจะทุ่มเทให้กับมัน ชิงสุยมองไปที่ชางไห่อย่างจริงจัง ดวงตาข้างไหนของเขาที่ยังปกติอยู่ ตาซ้ายของเขา ชางไห่รู้สึกแปลกๆเขารู้สึกว่าชิงสุยเป็นปริศนาลึกลับมากและเขาอาจจะสามารถทำอะไรบางอย่างที่เกินความคาดหมายได้ ชางไห่หมิงเย่เองก็มองไปที่ชิงสุยด้วยความรู้สึกซับซ้อน แต่ก็มีความสุขครึ่งเดือน ชิงสุยรู้สึกว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวให้ดี โชคดีที่เขาได้เริ่มต้นการเตรียมการบางอย่างไว้แล้ว หลังจากทานอาหารค่ำชิงสุยมุ่งหน้าไปยังด้านหลังตึกพร้อมกับชางไห่หมิงเยี่ยและห่าวหยุนลิ่วลี่ ชิงสุยท่านพ่อบอกว่าไม่มีรับประกันสำหรับชีวิตของทุกคน เมื่อถึงเวลาและเมื่อโอกาสมาถึงให้พาหลิวหลี่หนีออกไป ดูแลนางให้ดีเจ้าเข้าใจหรือไม่ เมื่อพวกเขากำลังมุ่งหน้ากลับ ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวอย่างเศร้าหมอง ลองพูดอีกครั้งแล้วข้าจะตีก้นของเจ้า ชิงสุยมองอย่างใจเย็นไปที่ชางไห่หมิงเยี่ยตามที่เขากล่าว ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขาโกรธหรือล้อเล่นคนพาล นี้เป็นเรื่องดีสำหรับเจ้าข้าไม่สามารถหลบหนีไปได้โดยลำพังและทิ้งท่านพ่อกับท่านแม่เอาไว้ แต่ก็ไม่เหมือนกันสำหรับพวกเจ้าทั้งสองคน ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวด้วยความโกรธ ข้าจะไม่จากไปไหน ข้าจะไม่จากไปแม้ว่าข้าจะต้องตายก็ตาม ห่าวหยุนลิ่วลี่ยิ้มและพูดแต่ใครๆก็สามารถบอกได้ว่าเธอมุ่งมั่นมาก ลิ่วลี่ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ สายตาของชางไห่หมิงเยี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เมื่อเธอมองห่าวหยุนลิ่วลี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าได้รับจากอาจารย์ ถ้าข้าหนีไปข้าคงจะไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ห่าวหยุนลิ่วลี่ได้กล่าวเหมือนชางไห่หมิงเยี่ยเป็นนายของเธออีกครั้งเมื่อมาถึงจุดนี้ ชางไห่หมิงเยี่ยหันศีรษะมาและมองชิงสุยอีกครั้งด้วยสายตาที่เป็นประกาย ชิงสุยมองไปที่เธอและยิ้มอย่ากังวลบางสิ่งก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราจินตนาการให้เป็น ความพยายามของมนุษย์เป็นปัจจัยในการตัดสินใจเสมอมาและมนุษย์เป็นเจ้านายแห่งโชคชะตาของตัวเอง ขอบคุณชิงสุย ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวอย่างจริงจัง เจ้ากำลังทำตัวมากพิธีรีตองอีกครั้ง พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันทำไมเจ้าถึงมองข้าเป็นคนนอก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะยืนอยู่เคียงข้างเจ้าและยังมีหลิวหลี่อีกคน ทุกคนจะอยู่ด้วยกัน ชิงสุยยิ้มและพูดชางไห่หมิงเยี่ยไม่รู้สึกโกรธในคำพูดของชิงสุย มันเป็นเรื่องยากมากที่ชิงสุยจะทำอะไรเช่นนี้ให้พวกเขา เขาไม่ได้วางแผนชั่วร้ายใดๆ เขาไม่ได้แสดงว่าเขาต้องการที่จะไล่ตามเธอและเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเธอเมื่อเขาทำได้สิ่งใด เหตุผลทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพราะเธอไม่รังเกียจต่อเขา เขาคิดถึงเรื่องตลกสองสามเรื่องที่เขาทำกับเธอ ในขณะที่ความหมายของคำพูดนั้นมีความคลุมเครือและน่าชื่นชมมาก ความรู้สึกอบอุ่นภายในหัวใจและความรู้สึกที่หัวใจเต้นไม่ได้มาพร้อมกับความโกรธใดๆเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ชางไห่หมิงเยี่ยรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากอาจเป็นเพราะพวกเขากำลังอยู่ในช่วงใกล้ตอนจบของปัญหาเหล่านี้ เธอตระหนักว่ามีหลายสิ่งที่เธอยังไม่ได้พยายามทำเช่นความรักเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงทั่วไปจะไม่มีความรักระหว่างชายและหญิงอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้คาดหวังให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เธออาจจะเหลือเพียงไม่กี่วันที่จะมีชีวิตอยู่แต่เธอไม่ต้องการให้ตัวเองมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์อันลึกซึ้งเร็วเกินไปเธอกลัวว่าจะถูกผูกติดอยู่ในความสัมพันธ์อันลึกซึ้งซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการฝึกตนของเธอ เธอไม่ต้องการทิ้งความเสียใจใดๆไว้เธอต้องการที่จะรู้สึกถึงมันแม้เพียงเล็กน้อยไม่ว่าจะสั้นแค่ไหนแม้ว่าจะเป็นการแสร้งทำ ชิงสุย ชิงสุยกำลังจะออกไปแต่ก็ได้ยินชางไห่หมิงเยี่ยเรียกเขาด้วยเสียงต่ำๆ เขางุนงงและหันไปมองที่ชางไห่หมิงเยี่ยซึ่งรู้สึกไม่สบายใจ เจ้ากอดข้าได้ไหม เช่นเดียวกับที่เจ้าจะทำกับภรรยาของเจ้า ชิงสุยตกตะลึงเขาไม่เคยคิดว่าชางไห่หมิงเยี่ยจะพูดแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาได้ยินมันผิด แต่เขาก็เห็นว่าห่าวหยุนลิ่วลี่กำลังมองไปที่ชางไห่หมิงเยี่ยด้วยความประหลาดใจ อย่าคิดมากเกินไปข้าแค่กลัวว่าข้าจะอยู่ได้อีกไม่นาน ข้าอยากเก็บความทรงจำเอาไว้บ้าง ชางไห่หมิงเยี่ยรู้สึกอายแต่เธอเงยหน้าขึ้นมองชิงสุยอย่างกล้าหาญ สายตาของเธอเป็นประกายอยู่ภายใน เธอเหมือนดั่งเช่นเทพธิดาอันงดงามที่ไร้คู่แข่ง ชิงสุยรู้สึกตึงเครียดเล็กน้อยเมื่อได้ยินเธอพูดคำเหล่านั้นด้วยความรู้สึกคลุมเครือเช่นนี้ ในขณะที่การแสดงออกของเธอดูค่อนข้างลำบากใจและใบหน้าของเธอก็งดงามมากดั่งเทพธิดา ชิงสุยรู้ว่าเธอกลัวว่าเธอจะไม่สามารถอยู่รอดผ่านความเจ็บปวดนี้ไปได้ เธอไม่ต้องการให้ชีวิตรักของเธอกลายเป็นความว่างเปล่าและเธอก็ต้องการกอดอบอุ่นอันน่าจดจำ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ